หมดสภาพค่ะ จากที่มานั่งนั่งเมื่อกี้ปันแลนอยู่ข้างหน้า ตอนนี้หมดสภาพค่ะ ฮาซ่าท้าลมแอร์เลยค่ะ โอ้โห ลูกสาวไม่ได้สมกับชุดเลย จ่อยเอ้ย ดู ขึ้นมาชะเง้อรอป้า ยังไม่มาหรอก ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก ลุงเล็กหรือเปล่า ไม่ใช่ป้าหรอกลูก ป้าเขาขึ้นเร็วเหรอ สามทุ่มเองนะ ใช่เหรอพาเพลินได้กลิ่นเหรอ ได้กลิ่นป้าเหรอ มาเห่าเรียกสิงั้นน่ะ เรียกดิ เห่าเรียกดิ เรียกสิ เรียกสิ ใช่ป้า ถ้าใช่ก็เข้ามา สงสารลูก ไม่ใช่ เห็นไหม ถ้าใช่ป้าเข้ามาแล้วลูก ไม่ใช่ค่ะเพลิน ไม่ใช่หรอก เชื่อแม่ มานอนรอกับแม่เลยมา มา มานอนรอ มานอนรอ เชื่อสิ เออ โอ้ยตายแล้วสงสาร มารอป้าตรงนี้มาลูกมา น่าสงสาร มาแล้วนะ มานั่งรอกับแม่ข้างบนนี่ มาเร็วเร็ว เร็วเร็ว อ้าว นอนเฉยเลยเหรอ เหรอ โอ้ยน่าสงสาร พาเพลิน พาเพลิน เออนิ่งไหม
ห่วงไงต้องถูกทับมันไง
ซื้อถือตัวไง
จะโตอีกเหรอเนี่ย
ก็ต้องโตกว่านี้อีกหน่อยนึงอยู่แล้วล่ะ
ไม่ไหวแล้วนะ
นี่มันเพิ่งยังไม่ขวบเลย เอามาให้แม่หอม ให้แม่หอม อ่ะไป โอ้ยดิ่งมาเองเลยครับ เนี่ยมันเป็นกิจวัตรนะมาเพลินอ่ะ มันเป็น เป็นหมาตำรวจปะวะ เอาจัดการลูกให้เรียบร้อยก่อน
เฮ้ย นั่งตลอด
ดีๆ เออ
กินไปแล้วนะ
นิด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 พอ เอ
อื
อ
ม
พาเพลินไม่แย่งจากมือดิ
คืนเป็นลัตเตอร์เลยเนาะ พอ
อ่ะพอเลยแล้วก็มานอน
ไปแล้วก็ไปนอนแล้วไม่ต้องกัดแล้วด้วย
อืม พอแล้ว หมดเวลา ดับไฟ
หมด หมดหมด
ไปเลยเข้าที่ มา
หมด ดับไฟแล้ว
เออ ไปนอน
นอนไปนี่ เตะ เที่ยง
ไปเลย เข้าที่
ไป ไปเข้าที่ปลาแล้ว
เออพาเพลินไปนอนตรงไหน อ้าวสะบัดใส่หน้าลูกแรงไปหน่อย อ่ะไปเข้าที่นอน
เข้าที่นะไม่ต้องมานะ
ไปนอนกลางๆป้าเลย ไป
มาเข้าที่นี่เร็ว
ไปโน่น เข้าเราเต็ง
เร็ว
เออ ไปนอน
นี่อย่างนี้ลงนี้
ตรงนั้นที่แม่ นั้นที่แม่ มันจะขึ้นข้างบนหมอ ไม่ได้ ตัวนั้นตุ๊กตาของแม่ ตุ๊กตาของแม่
เอ๊ะ
อ่ะไปนอนอ่ะไม่นอนอ่ะนั้นเออที่แม่ลูกกี่ตัวก็แย่งที่แม่หมดเลย ไปรักป้าก่อนเร็วไปรักหน่อย มาไปนอนทับป้าเลยเร็ว
มาพาเพลิน พาเพลิน
พาเพลินป้าเรียกเร็ว
เร็ว นี่
ไปนอนกอดป้าเลยเร็วป้ากอดเลยเร็ว
มา มาเร็ว
ดื้ออีดื้อ